เมืองอินชอน มีตำนานอีมูกี มีงูยักษ์ที่ชื่อว่าอีมูกี ซึ่งเป็นงูที่ได้รับพรให้กลายเป็นมังกรแต่เพราะความอิจฉาของเทพเจ้าองค์หนึ่ง มันถูกสาปให้เป็นงูตลอดกาล อีมูกีถูกทอดทิ้งอยู่ในถ้ำลึก หลังจากนั้นมีการหายตัวไปของคนงานท่าเรือและชาวประมงอย่างลึกลับ หลายคนพูดเห็นงูยักษ์โผล่ขึ้นมาจากน้ำในคืนที่มีพายุเพื่อกินคน ชายหนุ่มชื่อมินซอก เป็นคนกล้าหาญและขับไล่ปีศาจอีมูกี เขาเดินทางไปยังถ้ำและพบกับงูยักษ์ที่ดูดุร้ายและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น มินซอกเริ่มต่อสู้ แต่ยิ่งเขาต่อสู้ อีมูกีก็ยิ่งโกรธและแข็งแกร่งขึ้น มินซอกเริ่มรู้ว่าการต่อสู้ด้วยความรุนแรงไม่ใช่ทางออก เขาสัญญาว่าจะหาทางให้มันได้รับการปลดปล่อยจากคำสาป เมื่ออีมูกีได้ยินเช่นนั้น มันก็หยุดการโจมตีและเริ่มฟัง มินซอกกลับไปที่หมู่บ้านและร่วมกับชาวบ้านทำพิธีบูชาเทพเจ้าเพื่อขอให้ปลดปล่อยอีมูกี และอีมูกีได้กลายเป็นมังกรและบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เมืองอินชอนก็สงบสุข